ครับในวันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องนะ กล่องเป็นเงี้ย มาแกะกันเลย เอา มันจะคืออะไร ไปดูกันเลย นี่นะครับก็จะเป็น isuzu dmax Spark สีดำนะ นี่ผมก็จะซื้อมาเก็บในแพ็คเลย แล้วทองด้วย ที่จริงผมอยากได้3คันนี้เลย แต่ผมมี2คันนี้แล้วยังไม่มีคันสีขาว หายากมากคันสีขาว Metal Body ล้อยาง รถ ตัวรถบอดี้เหล็ก ตัวรถเป็นเหล็ก เบาะยาง เอ้ย ล้อยาง เสร็จอะไรสักอย่างหนึ่ง สองอันสุดท้ายผมไม่รู้ สำหรับวันนี้นะครับ บ๊ายบาย